เป๋าตัง เตรียมแอปเป๋าตังแบบนี้ไม่พลาดทุกโครงการของรัฐ ไม่ว่าจะเป็นโครงการเราชนะมสามเรารักกัน คนละครึ่งยิ่งใช้ยิ่งได้ หรือโครงการอื่นๆครับ ในคลิปนี้ผมจะมาบอกเรื่องสำคัญในการเตรียมแอปเป๋าตังทุกครั้งแบบนี้นะฮะ และคุณจะไม่พลาดทุกโครงการของภาครัฐครับ สิ่งที่ผมอยากจะแนะนำให้คุณ เตรียมเอาไว้ตลอดเวลา เพื่อที่ว่าคุณจะเตรียมพร้อมรับทุกเงินเยียวยาครับ ไม่ว่าจะเป็นทุก เงินเราชนะนะฮะที่คุณจะได้ ได้แล้ว เจ็ดพัน บาทจะได้อีก สองพัน บาทใช่ไหมครับมสามมาละกันก็ได้ เจ็ดพัน บาทได้อีก สองพัน บาท หรือว่าจะได้อีกในอนาคต รวมถึงคนละครึ่งที่จะเปิดเฟสสาม รวมถึงยิ่งใช้ยิ่งได้ด้วยนะฮะโครงการใหม่ล่าสุด ทีนี้ครับเราจะเตรียมอย่างไรครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำเป็นข้อๆไปครับ เริ่มตั้งแต่ข้อแรกเลยนะฮะข้อที่หนึ่งครับ อยากจะให้เพื่อนๆพี่น้อง ทำการ อัปเดตนะฮะ อันนี้เพื่อนๆบางท่านอาจจะรับทราบนะครับ อัปเดตแอป ไว้เสมอนะฮะ ทุกครั้งที่มีการเปลี่ยนโครงการต่างๆ หรือโครงการอะไรเพิ่มขึ้นมา จะมีการอัปเดตแอปเป๋าตังทุกครั้ง ถ้าคุณสังเกตนะครับ ซึ่ง แบบนี้เลยก็คือหน้าที่ของคุณก็คือเข้าไปในแอป ถ้าคุณเป็น Android นะ เข้า Play Store เข้าไปอัปเดตแอปตลอดเวลาไปเช็ค พยายามเช็คอาทิตย์ละครั้งก็ได้นะฮะ หรือว่าเดือนละครั้ง แต่อาทิตย์ละครั้งจะดีที่สุด แล้วก็ถ้าคุณเป็น Apple ก็เข้า App Store นะฮะ ไปอัปเดตแอปทุกอาทิตย์ ก็จะมีอัปแอปให้อัปเดตนะฮะ ช่วงที่โครงการจะออกมาใหม่ๆ แล้วจะมีเงินเยียวยารุ่นใหม่ๆมานะฮะ คุณต้องอัปเดตอยู่ตลอดเวลา นั้นนะครับ อัปเดตแอปเป๋าตังของคุณให้เป็นเวอร์ชันล่าสุด อยู่เสมอ นี่คือวิธีการเตรียมพร้อมที่ ต้องรู้เอาไว้เลยนะครับ ที่สองครับ ข้อที่สองก็คือ ถ้าคุณมีเนื้อที่เหลือนะครับ ก็พยายามอย่าลบแอปนะฮะ เพราะว่าถ้าเกิดคุณลบแอปเป๋าตังเนี่ยสิ่งที่คุณจะต้องเจอคือ บางท่านต้องสแกนใบหน้าสแกนบัตรประชาชนใหม่นะครับ จริงๆต้องสแกนทุกท่านครับ สแกนบัตรประชาชนใบหน้าทุกท่าน แต่บางท่านเนี่ยสแกนหน้าสแกนบัตรประชาชนไม่ผ่าน ทำให้คุณต้องเสียเวลาไปที่ธนาคารกรุงไทย ซึ่งตรงนี้มีคนผิดพลาดแล้ว นะ ก็เจอกันเยอะนะครับ ดังนั้นเนี่ย ผมเอาประสบการณ์มาเล่าให้ฟัง ถ้าเกิดคุณมีแอปเป๋าตังที่ทำการยืนยันตัวตนเรียบร้อย อย่าลบแอปเลยครับ ถ้าคุณมีพื้นที่ในเครื่องโทรศัพท์มือถือมันเปลืองพื้นที่ไม่มากหรอกครับ อย่างมากก็ ไม่เท่าไหร่หรอกครับ ไม่ถึงจิกนะฮะ ประมาณอย่างมากก็สองร้อยเมก บางท่านเครื่องโทรศัพท์มีต้องหกสิบสี่กิก สามสิบสองกิกเนี่ย สมมุติว่าสามสิบสองกิก คุณใช้ไปประมาณ คุณมีของสามสิบสองชิ้นเนี่ย คุณไปใช้ไปแค่ชิ้นเดียว มันก็เหลือเฟือใช่ไหมครับ ดังนั้นเนี่ย แอปเป๋าตังอย่าไปลบมันนะฮะ ก็เก็บเอาไว้ ถ้าเกิดคุณยังคาดหวังว่าจะรับโครงการอื่นๆต่อจากรัฐนะฮะ อย่าลบเลยครับ ตรงนี้เป็นเรื่องที่ มันง่ายครับ แต่ว่าแนะนำก็อย่าลบนะครับ แล้วก็เรื่องที่สำคัญต่อไปครับ ที่อยากให้คุณเตรียมตัวไว้นะฮะ นอกจากจะนั่นครับ คุณจะต้องตามข่าวนะฮะ อยู่เสมอนะครับ ก็ต้องตามข่าว ว่าโครงการอะไรจะมาเมื่อไหร่แบบไหน ซึ่งอันนี้คุณรู้กันแล้วล่ะ เพราะว่าตอนนี้ทุกท่านก็ต้องการเยียวยาอย่างสูงสุดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคนละครึ่งที่จะมาหรือโครงการอื่นนะฮะ ดังนั้นเนี่ย ถ้าคุณตามข่าวได้ไว คุณก็จะรู้ว่าอะไรจะมานะ เพราะว่ามีบางท่านนะ อันนี้บอกเป็นประสบการณ์นะ บางท่านเนี่ย เชื่อไหมครับ บางคนที่มาปรึกษาผม บางคนเนี่ย รู้ว่าตัวเองเดือดร้อนนะ แต่ไม่ได้ลงทะเบียนคนละครึ่ง เอ้ย ไม่ ขออภัย ไม่ลงทะเบียนเราชนะนะ คนละครึ่งก็ไม่ลงด้วย แต่บางท่านไม่ลงเราชนะนะ พลาดโอกาสมากครับ เพราะว่าคุณเดือดร้อนจริง คุณลงทะเบียนคุณก็ได้เงิน เจ็ดพัน แต่เขาไม่ลงเฉยนะฮะ ไม่ตามข่าว อันนี้ก็ ก็ควรจะตามนะ เพื่อไม่ให้คุณพลาดในโครงการใดๆของรัฐ แล้วไหนๆก็เขาก็ให้แล้วครับ คุณก็เอาให้คุ้มนะฮะ เอาให้ใช้ให้อย่างถูกกฎ ไม่ทำให้ผิดกฎก็ไม่มีผลอะไรครับ ดังนั้นก็ต้อง แนะนำนะฮะ ก็คือ เตรียมตัวแบบนี้นะฮะ ก็คือเตรียมตัวตามข่าวเอาไว้ แล้วคุณจะ ได้เงินทุกโครงการที่ออกมาแน่นอนครับ อ่า เป็นไงบ้างครับ อ่า ได้ฟัง วิธีการเตรียมตัวนะฮะ ว่าเตรียมแอปเป๋าตังแบบนี้นะครับผม คุณจะต้องเตรียมให้ดีๆ แล้วคุณจะไม่พลาดทุกโครงการของภาครัฐ โครงการภาครัฐตอนนี้เนี่ยก็มีมากมายครับที่เข้ามานะครับ ถ้าเกิดคุณอยากจะ สอบถามผมทุกเรื่องนะครับ ไม่ว่าจะโครงการอะไรครับ สามารถบอกใต้คอมเมนต์ด้านล่างได้ หรือว่าจะแอดไลน์มาสอบถามกันก็ได้ครับ สำหรับวันนี้คลิปนี้ผมต้องลาไปแล้ว ไปแล้วครับ สวัสดีครับ